ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ มอส mossster นะคะ วิดีโอวันนี้ค่ะกลับมาพร้อมกับการบำรุงผมเวอร์ชัน work from home เนาะก็หลายๆคนอยู่บ้านในช่วงนี้นะคะ ไปซาลอนยังไม่ค่อยสะดวกเนาะเนื่องจากว่าสถานการณ์โควิดหลาย ๆ ที่นะคะ ก็อาจจะยังไม่เปิดหรือเพื่อนๆยังไม่สะดวกใจที่จะไปพบปะผู้คนมากมายหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็กลับมาพร้อมกับการบำรุงผมเวอร์ชัน work from home ง่าย ๆนะคะ สวยจริง work จริง ง่ายจริง แล้วก็หอมจริง ๆ นะคะ มาฝากเพื่อนๆมอสอะทำสีผมมาอย่างจัดจ้านเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ห่างกันบำรุงมากๆ วันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่ามอสมีวิธีในการจัดการทำให้ผมแบบสุขภาพดีแล้วก็หอมมากๆยังไง เพื่อนๆเป็นหรือเปล่า แต่คือมอสเป็นมากๆ คือติดในการแบบดมผมตัวเอง เวลามีใครชมผมว่า อุ้ยผมสวยจังในสมัยแบบเด็ก ๆ ก็ยังแบบแก้เขินก็จะหยิบผมแบบหรอขอบคุณสีสวยเหรอ ดมก่อนเลยนะคะแล้วคือถ้ามันเหม็นก็คือไม่โอเค แต่ว่าอันเนี้ยเป็นวิธีที่แบบหอมยาวนานมากนะคะ ไม่ได้สระผมบ่อยขนาดนั้น แต่ว่าความหอมนี้ต้อง on point if you with me นะคะ ไปชมกันได้เลยค่ะว่ามอสมีเทคนิคยังไงบ้าง มาค่ะ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะคะ โด่งดังอยู่ในโซเชียลมีเดียมากๆตอนนี้นะคะสำหรับ L'Oreal Paris Extraordinary Oil Shine ทั้งเซตเรามอใช้ทั้งเซตจริงๆ ใช้ด้วยกันแล้วคือหอมมากๆผนวกกำลังด้วยกันแล้วคือแบบหอมแน่น นี่นะคะนางเอกทั้ง 3 ตัวของเราไม่ได้มีตัวไหนนางเอกเป็นพิเศษคือให้เป็นแบบตัวเด่นทั้ง 3 ตัวเลยเพราะว่าเขาทำหน้าที่แต่ละอันของเขาได้อย่าง perfect แล้วก็เก่งมากๆที่สุดในตัวของเขาจริงๆนะคะ คือแชมพู conditioner ทุกคนให้ดูก่อนว่าใช้จริงติดใช้มากหอมมากสระไปบำรุงไปแล้วก็คือมีความสุขมากนะคะ คือหอมและสะอาดมากนะคะนี่คือแชมพูนี่คือใช้ไปแบบครึ่งขวด conditioner ก็ใช้ไปครึ่งขวดแล้วลายนี้นะคะเหมาะเป็นอย่างยิ่งสำหรับคนทำสีแบบมอสนะคะ ก็มีส่วนผสมของน้ำมันสกัดจากดอกไม้ค่ะ อย่างเช่นตัว oil อย่างเงี้ยข้างในจะเห็นเป็นแบบมีดอกไม้อยู่เลยนะคะ สกัดมาจาก Precious French Rose ค่ะทุกคน ดอกกุหลาบที่เลอค่ายิ่งจากประเทศฝรั่งเศสค่ะ เลอค่ามากๆนะคะ แล้วกุหลาบนี้อุดมไปด้วยวิตามินซี วิตามินอ e, แล้วก็สาร antioxidant นะคะ ที่จะช่วยบำรุงให้ผมเพื่อนๆชุ่มชื้น เปล่งประกายปกป้องผมเพื่อนๆนะคะ จากความร้อนรังสี UV แล้วก็ไม่ทำให้ผมเพื่อนๆซีดจางเร็วอีกนะคะ เหมาะมากๆกับคนที่ทำสีมาแบบมอสนะคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความเงางามเปล่งประกาย เล่นสีเล่นแสงนะคะ มากถึง 154%ค่ะ เลอค่ามากๆนะคะ I love it I love it I love it นะคะ นี่ก็คือใช้จะหมดขวดแล้วก็ขวดที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะคะ อันนี้อ่ะส่วนของแชมพูบอกว่าเป็นการยกระดับมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแชมพูตัวนี้อันดับหนึ่งคือ หอมมาก สามารถทำหน้าที่ในการแบบสระชำระความแบบสกปรกของผมมอสได้ดีนะคะ แล้วก็คือที่สำคัญเลยคือไม่มีซิลิโคนค่ะทุกคน แชมพูบางอันที่เพื่อนๆอาจจะคุ้นเคยกันอยู่อะคือเขาใส่ซิลิโคนเข้าไปนะคะ เพื่อทำให้ผมเราแบบมีน้ำหนักสีแต่ว่ามันไม่ดีกับผมเพื่อนๆในระยะยาวนะคะ คือถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงมันจะใช้ไปนานๆแล้วมันจะแห้งแล้วก็ไม่ดีต่อเส้นผมอะค่ะทุกคน และพอไม่มีซิลิโคนอาจจะแบบว่าอันอื่นอาจจะมีความว่าไม่มีฟองสระแล้วแบบไม่สะอาดไม่นุ่มไม่สบายหรือเปล่านะคะ แต่ว่าอันนี้ไม่มีซิลิโคนแต่คือมีฟองทำความสะอาดได้ดีค่ะ ซึ่งมอสชอบมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วครีมนวดนะคะทุกคนเนื้อสัมผัสอะถ้ามองดีๆมันจะมีความแบบ glitter glitter อยู่นะคะ คือสระไปแล้วเพิ่มความเปล่งประกายให้เส้นผมด้วยนะคะ แต่ว่านั่นไม่ใช่ point ค่ะ conditioner ที่เรามองหาและต้องการคืออะไรคะ บำรุงได้จริงนะคะ ตัวนี้บำรุงล้ำลึกเข้มข้นถึง 10 เท่า ถ้า conditioner ไม่ดีทุกคนมอจะสระไปปุ๊บจะรู้ได้ทันทีแล้วก็คือจะตัดสินได้เลย แต่ว่าคืออันนี้เขาทำได้จริงๆ ในเรื่องราวของแบบว่าผมมอที่แห้งเอยจากการแบบโดนเคมีความร้อนทำสีมานะคะ ตัวนี้ก็คือช่วยบำรุงให้ผมเราแบบนุ่มลื่นและแข็งแรงได้จริงๆนะทุกคน และอีกอย่าง conditioner นะคะ ถ้าสมมติว่าดัดดื่นทั่วไปอ่ะมันจะมีความสามารถที่ทำให้สีผมเรา fade เร็วนะคะ แต่ว่าอันนี้เขาคิดมาแล้วไงสำหรับคนที่ทำสีผมนะคะ เพราะฉะนั้นจะดูแบบมีความเงาเปล่งประกายแล้วก็สีไม่หลุดเร็วด้วยนะคะ คือมอสหาแบบเหตุผลที่จะไม่ชอบลายนี้ไม่เจอจริงๆ และ oil เทพของเราค่ะ ขอปรบมือให้กับ oil น้ำหอมตัวนี้ค่ะ oil น้ำหอมที่แสนจะโด่งดังตัวนี้นะคะ L'Oreal Paris Elseve Extraordinary Oil French Rose Oil Infusion Fragrance Hair Oil นั่นเองค่ะทุกคนด้วยความเป็น oil นะคะเขามีหน้าที่ในการบำรุงผมเราให้แบบเรียบนุ่มลื่นเงานะคะ แล้วก็ชุ่มชื้นขึ้นอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันเนี้ยบวกความเป็นแบบน้ำหอมจากกุหลาบฝรั่งเศสของเขานะคือหอมมาก ครั้งแรกหลายปีมาแล้วที่มอสได้กลิ่นเขาจากผมคนอื่นนะคะ คนคนนั้นนะคะคือพี่น้อยหนึ่งแบบสระผมอยู่ที่ออฟฟิศทุกคนแล้วแบบพี่เขาแบบเดินผ่านออกมามันก็แบบ เฮ้ยมันหวานแต่มันสดใสมันหอมติดทนยาวนานมากหลังจากนั้นมันก็คือลองมาใช้นะคะแล้วก็คือหอมจริงแล้วก็แบบแนะนำเพื่อนไปหลายคนแล้วเพื่อนก็บอกเอ้ยมันดีเคยใช้เหมือนกันนะคะนี่นะคะใช้โชว์เลยสามารถใช้บ่อยได้ตามต้องการนะคะบำรุงให้เส้นผมแบบเงางามเรียบลื่นหอมยาวถึง72ชั่วโมงด้วยกันนะคะ แล้วมันเป็นกลิ่นหอมที่แบบมีระดับนะกลิ่นมันแบบหอมหวานแพงๆสวยๆเลยทุกคนพูดเลยว่าเป็น item ที่จำเป็นเพิ่มความเงางามได้ดีมากๆนะคะจำเป็นอยู่แล้วสำหรับทุกคนแต่จำเป็นพิเศษสำหรับคนที่ทำสีผมโดยเฉพาะสีผมอ่อนนะคะเป็นการเปิดไฟเปิดสปอตไลท์ให้ผมถ้าสมมติว่าผมเราแบบไม่ได้รับการบำรุงที่ดีมันจะเห็นชัดมากๆเลยนะคะใช้ให้แบบบ่อยเข้าไว้มันจะเป็นการแบบทำให้สุขภาพผมเราแบบดีอะทุกคนบำรุงแบบไปอย่างต่อเนื่องแล้ว MOSSTER ใช้เขากับหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะ ไป
Morning ค่ะ ก็ก่อนที่เราจะไปสระผม conditioner กันปกติเลยนะคะ อันนี้มอสก็จะมาลงเป็น pre-wash นะคะบำรุงกันตั้งแต่ขั้นตอนก่อนสระเลยนะคะ หลายๆคนยังไม่รู้ว่าเจ้า Extraordinary Oil จาก L'Oreal Elseve ตัวนี้ทำได้นะคะ ทุกคนไหนๆเราจะมี oil เทพที่เอาไว้ใช้บำรุงแบบขั้นตอนปกติที่เพื่อนๆใช้อยู่แล้วใช่ไหมแบบเช่นก่อนไดอะไรอย่างเงี้ยจะบอกว่าตัวนี้นะคะสามารถเอามาบำรุงนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเส้นผมได้ดีมากตั้งแต่การก่อนสระเลยค่ะ หลายๆคนอาจจะยังไม่ได้คุ้นกับขั้นตอนนี้นะคะ แต่หมอจะบอกว่ามันช่วยลดอาการผมแห้งเสียนะคะ โดยเฉพาะตรงปลายได้ดีมากเลยนะคะ หมอเองก็เป็นคนที่ปลายเนี่ยค่อนข้างแห้งอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจากการม้วนบ่อยนะ หรือว่าจะเป็นการโดนเคมีมาก็ตามนะคะ นี่ไหนๆเราก็มี oil เทพสุดหอมตัวนี้ไว้อยู่แล้วนะคะ ก็เอามาใช้ในขั้นตอนก่อนสระด้วยนะคะ นี่เน้นลงไปที่ปลายนะคะ แล้วคือกลิ่นนี่คือหอมมาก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 นะ เป็นการแบบปลุกเรามาด้วยความหอมจากกุหลาบฝรั่งเศสอะไรอย่างนี้เลยค่ะทุกคน มอสก็จะเน้นปลายผมนะคะ แต่ว่าปลายผมของมอสก็คือตั้งแต่ข้างหน้าข้างๆอะไรอย่างนี้เลยนะ ตรงที่มอสหนีบจัดทรงบ่อยๆ เพราะว่ามันจะแห้งกว่าตรงอื่นค่ะ แอบนวดศีรษะไปด้วย เป็นการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในตอนเช้านะคะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมันเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปสระกันต่ออยู่แล้วเนาะ ลงชุ่มนิดนึงได้เลยนะคะ เห็นไหมว่าตรงปลายเนี่ยมอสลงเยอะนะ ลงแล้วนวดเหมือนทรีทเมนท์ที่เพื่อนๆใช้หมักผมกันได้เลยนะคะ นวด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 นิดนึง นี่เก็บผมสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ไปทำกิจวัตรตอนเช้าสัก 10 นาที 15 นาที แล้วก็ไปสระผมต่อได้เลยค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเปลี่ยนเกมของมอสมากๆ ใช้อันเนี้ยก่อนสระผมทำให้ผมมอสลดการแบบขาดหลุดร่วงมันเติมความชุ่มชื้นได้ดีมากๆๆๆจริงๆนะคะ แล้วก็มอสโดยส่วนตัวแล้วสะดวกกว่าที่จะใช้แบบทรีทเมนต์กระปุกเป็น pre-wash อะเพราะว่าเวลาเราหมักทิ้งไว้ 10 นาทีเดินไปทำนู่นนี่มันอาจจะมีการหยด drip ได้แต่ว่าอันนี้คือไม่เลยคือ work like a charm magic มากๆ เสร็จแล้วนะคะก็มาสระผมด้วยตัวนี้นะคะ L'Oreal Paris Extraordinary Oil Shampoo Shine นั่นเองค่ะทุกคน เป็นเนื้อใสๆสวยๆแบบนี้ปราศจากซิลิโคนนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดผมได้ดีมากๆ หอมมากๆ มาต่อด้วย conditioner คือล็อกความหอมเข้าไปอีกหนึ่ง step L'Oreal Paris Extraordinary Oil Conditioner Shine นั่นเองนะคะ ตัวนี้คือมันมีกากเพชรแบบเล็ อยู่นะคะทุกคนหอมฟินมากๆจริงๆเวลามอสใช้นะคะ ก็คือจะนวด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 ลงไปใช่ไหมเน้นตรงปลายเป็นพิเศษนะคะ แต่ว่าอันนี้คือนวดขึ้นมาถึงแบบแอบใกล้ๆโคนได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องกลัวมันนะคะแล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ ตามแต่ที่เราจะมีเวลาในวันนั้น ให้เวลาเขาได้ work ซึมเข้าไปในสู่เส้นผมนะคะ I love it นี่นะคะตอนเปียกก็ใส่ไปได้เลยนะคะ ตามปกติก่อนไดร์ก็จะช่วยกันความร้อนด้วยนะแล้วก็ช่วยทำให้ผมแบบลื่น smooth เวลาไดร์ก็จะง่ายขึ้นด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าจัดทรงในตั้งแต่ตอนไดร์เนาะก็จะเน้นที่ปลายนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่ขึ้นมาอ่ะก่อนไดร์นะคะ ตอนที่ผมหมาดแล้วมอสก็จะมาใส่น้อง oil น้ำหอมตัวนี้อีกรอบนึงนะคะชโลมให้ทั่วเน้นตรงปลายเป็นพิเศษเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือตอนนี้ก็คือหอมแชมพูหอม conditioner มันอยู่ตรงนี้ก็คือหอมหนักมากนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยป้องกันผมเราจากความร้อนที่ dry จะมาโดนอีกนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้ผมแบบเรียบลื่นเงางามไดร์ง่ายนะคะ ฟู and then you have this hair เลยค่ะทุกคนพอเอาจริงๆ ถ้ามอสไม่ได้แบบบำรุงขนาดเนี้ยทุกคน เพราะว่าผมมอสอาจจะแบบขาดไปแล้วหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นสีที่แบบใจร้ายต่อสภาพเส้นผมนะ คือสีผมดั้งเดิมเข้มมาก แล้วก็คิดดูว่ากากเคมีมาขนาดไหนนะคะทุกคน แต่ว่ารักที่จะสวยแล้วเราต้องรักการบำรุงให้เทียบเท่านะคะ แล้วก็เราจัดแต่งทรงเสร็จแล้วมอสก็ยังจะใช้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อเพิ่มความเงาเนาะ แล้วก็บำรุงเข้าไปอีกหนึ่ง step นะคะ แล้วก็ดูแบบธรรมชาติขึ้น แล้วมอสก็ยังใช้ก่อนนอนด้วยนะคะ ทุกคืนเป็นการแบบส่งเราเข้านอนแบบผมหอมฝันดีนะคะ คือไม่มีปัญหาในการใช้ได้บ่อยๆ ระหว่างวัน เพราะว่าเขาไม่ได้แบบเหนียวอะค่ะทุกคนไม่ได้ทำให้ผมเราแบบแยกเป็นช่อเป็นแฉกว่าอุ๊ยผมมันหรือเปล่า ไม่ได้เลยนะผมแลดูมันนี่คือเป็นผู้หญิงที่ดูไม่สวยนะคะ และนี่นะคะก็คือ 3 ตัวที่ทำให้มอสนะคะ สามารถไม่ต้องไปร้านทำผมแต่มีผลลัพธ์คล้ายๆกันทั้งความหอมเอยบำรุงชุ่มชื้นผ่อนคลาย ไม่แพ้ซาลอนเลยนะคะทุกคนสำหรับช่วงนี้ที่ใครยังไม่ได้แบบสะดวกใจจะไปร้านทำผมขนาดนั้นที่เราต้องแบบไปเจอกันดีไหมคะอย่าพึ่งนะคะ ก็อยู่บ้านอันนี้ก็หาง่ายๆ ออนไลน์ก็มีหรือว่าตามห้างเวลาเพื่อนๆไป grocery shopping นะคะ ก็สามารถไปสอย L'Oreal มาได้แบบง่ายๆอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่องทางที่เราสามารถสวยแบบ version work from home ได้อยู่ happy มากๆ I love them จริงๆนะคะ ก็เท่านี้ขอลาไปด้วยช็อตผมสวยมากมาย ฟืบสะบัดทั้งที่คือรู้สึกเหมือนเป็นแบบทุ่งดอกกุหลาบหลุดออกมาแน่ๆเลยค่ะ นี่นะคะเป็นผลพวงมาจาก oil น้ำหอมกุหลาบตัวนี้เลยนะคะ แค่แชมพู conditioner ไม่พอแล้ว